สวัสดีครับผมวันนี้ครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกับทีเด็ดจาก SKball นะครับผมก็เข้าสู่วันจันทร์แล้วนะครับ ฟุตบอล Monday Night นะครับผมมีคู่จากลีกใหญ่ๆประมาณสามคู่นะครับผมก็จัดมานี่แหละสามคู่ที่ว่ามานี้เลยนะครับผมก็จะมีในส่วนของบุนเดสลีกานะครับมีกาโชเซเรียอาแล้วก็มีสกอตแลนด์นะครับผมอ่ะไปเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยนะไปดูที่กาโชเซเรียอานะครับ โรม่าเจอกับเอมโปลีนะครับผมโรม่านะครับเพิ่งผ่านสองเกมใหญ่มาในการเจอลาซิโอแล้วก็เจอกับปอร์โต้นะครับซึ่งแพ้ทั้งหมดนะครับเกมล่าสุดที่แพ้ปอร์โต้คือเป็นการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับผมแล้วก็เตะนานถึงช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับผมก็ทำให้อาการล้าน่าจะมี สะสมพอสมควรนะครับแต่วันนี้เจอกับเอมโปลีต้องบอกว่าเป็นงานที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเอมโปลี เป็นทีมหนีตายนะครับไม่ชนะใครมา หลายเกมเหมือนกันนะครับพวกเขาชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับใน รอบเจ็ดเกมหลังสุดแล้วก็เกมรับเสียประตูยังต่ำสองลูกแทบทุกเกมเลยนะครับส่วนโรม่าเนี่ย เกมที่แพ้สองเกมล่าสุดเป็นการออกไปเยือนนะครับซึ่งก็เข้าใจได้ว่าเป็นการเจอกับทีม ที่ค่อนข้างจะ สูสี แต่วันนี้เล่นในบ้านครับซึ่งสถิติในบ้านของโรม่าค่อนข้างดีนะครับชนะรัวๆนะครับแล้วก็ยิงได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ วันนี้เจอกับทีมที่ไม่แกร่งเลยนะครับอย่างเอมโปลีกับเลนหนึ่งลูกผมยังให้เชียร์ที่โรม่านะครับ ส่วนคู่ต่อไปไปกันที่บุนเดสลีกานะครับ อ่าดูเซลดอฟเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับดูเซลดอฟนะครับมีฮึดขึ้นมาบ้างนะครับชนะมาสองเกมรวด ในการเจอกับเนิร์นแบกกับชาลเก้ศูนย์สี่นะครับซึ่งล่าสุดถล่มมา สี่ศูนย์ ในการเชลอ่าในการเจอชาลเก้ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ แต่อะไรก็ตามครับแฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่านะถึงแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งเตะยูโรปาลีกมานะครับช่วงกลางสัปดาห์ก่อนแต่เวลาพักฟื้น สามสี่ วันก็ถือว่ายังช่วยพวกเขา เรียก ความฟิตกลับมาได้บ้างนะครับทำให้วันนี้บอกว่าก็ยังดูเหนือกว่าในภาพรวมนะครับเกมรับดีเกมรุกเด่นมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าเกรดบอลดีกว่าเยอะนะครับวันนี้เลยเปิดมาให้ เสมอกันนะครับผมว่าวันนี้ ยังเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนละกันผมมองว่าราศีดีกว่า มีโอกาสเก็บชัยชนะได้มากกว่านะครับให้เชียร์ไปที่ แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับไปกันที่สกอตแลนด์นะครับเซนต์เมเลนกับคิวมานอกนะครับเซนต์เมเลนนะครับหลังจากที่แผ่วมาพักใหญ่ๆเลยนะครับผมก็ ล่าสุดชนะแล้วนะครับเป็นการชนะเกมแรกในรอบแปดเกมหลังจากแพ้มารัวๆเลยเหมือนกันนะครับแต่คิวมานอกที่อันดับดีกว่าเนี่ยผลงานไม่ดีเลยนะครับอันดับสี่นะครับแต่ว่าไม่ชนะใครมาได้แปดเกมรวดนะครับเกมรุกเป็นปัญหามากๆช่วงหลังยิงใครได้ค่อนข้างน้อยนะครับแต่วันนี้เจอกับทีมบ๊วยต้องบอกว่า ถ้าเกิดไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะครับผมวันนี้เลยเปิดมาที่ครึ่งลูกเองผมว่าคิวมานอกยังค่อนข้างดีกว่าแล้วก็น่าใช้เกมนี้เป็นการเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ให้เชียร์ไปที่คิวมานอกนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สามคู่นะครับจัดไปในส่วนของ อ่า โรม่านะครับผมเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็มีคู่สุดท้ายปิดด้วยคิวมานอกนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ